นี่ค่ะ เราก็แกะข้าวเสร็จแล้วนะคะ เสร็จเราก็เอาถุงมือเนี่ยค่ะ ถุงที่มันขาดแล้วนะคะ ก็มาขยำข้าว อย่าให้ข้าวเป็นก้อนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นก้อนมันจะแห้งช้าเนาะ แล้วก็ถ้ามันมีความชื้นมันก็อาจจะทำให้ข้าวของเรานะคะ ขึ้นรา แล้วก็แห้งช้าหรือว่าเน่าอาจจะเป็นไปได้นะคะ นี่ เสร็จแล้วก็วันนี้ไม่มีแดดนะทุกคน เหมือนฝนจะตก แต่เราก็เอาไปตากฝั่งนู้น เห็นไหมทุกคนข้าวนิดเดียวเต็มกระด้งเลย โอ้ ข้าวกระจาย อันที่นิ่มๆนี้น่าจะเป็นข้าวหอมมะลินะ แต่ถ้าอันที่เป็นแบบเม็ดแข็งๆน่าจะเป็นข้าวแบบ เขาเรียกอะไรอะ ข้าวเสาไห้หรือเปล่าทุกคนไม่แน่ใจนะ มันจะมีอันนิ่มๆ ข้าวที่แบบเอามาจากที่บ้านนะคะ มีคนห่อข้าวมากิน เป็นข้าวหอมมะลิเนาะ นี่เราก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนะคะ อันไหนที่เป็นก้อนเราก็ขยำขยำนะคะ ไม่ให้เขาจับเป็นก้อนเนี่ย จับรู้เลยนะคะ อันที่นิ่มๆจะเป็นข้าวหอมมะลิ น่าจะเป็นแบบเพื่อนๆห่อมาจากบ้านนะคะ อันไหนที่ละเอียดเราก็น่าจะเป็นข้าวสาวให้ โอเค เสร็จแล้วจะเอาไปตากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตากกันนะคะ ตากฝั่งนี้เลย ที่ตากของเรา เสร็จแล้วค่ะ แต่วันนี้เนี่ยแดดไม่มีนะคะ เราตากไปก็ระแวงฝนไปนะคะ ทุกคนดู ท้องฟ้ามืดตึ๊บ มืดตึ๊บ มืดตึ๊บ นี่ ถ้าแดดดีๆนะทุกคนวันสองวันก็แห้งแล้ว ข้าวเราก็เกลี่ยนะคะ เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอามะม่วงนะคะ ไปปลูก มะม่วงอะไรไม่รู้ เห็นอยู่งอกในกระถางนะคะ ตักถักข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาไปไว้กับกลุ่มเดียวกันดีกว่า วันนี้เดี๋ยวเดินดูก่อนไม่รู้ว่าในสวนพริกของแม่เอาปุ๋ยมาใส่หรือยัง ถ้ายังเดี๋ยวเราก็จะไปขนปุ๋ยต่อนะคะ ภารกิจวันนี้